ป๊อปค่ะ วันนี้นะคะ พี่จะมาทำคลิปให้กับน้องคนหนึ่งที่โทรมาปรึกษานะคะ ว่าถ้าพลาดเข้าไปแล้วต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยพี่จะบอกว่าการที่พี่ออกมาทำคลิปพี่ไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนได้ทำผิดนะ แต่พี่อยากให้คลิปของพี่เป็นการเตือนสติเตือนใจไว้นะคะ ว่าถ้าคุณทำผิดหรือทำพลาดเข้าไปแล้ว คุณจะต้องได้เจอกับสิ่งไหน และจะตั้งมือรับกับมันได้ยังไงนะคะ ต้องเตรียมเลยนะคะหนึ่งค่ะ เตรียมใจค่ะ และก็สติค่ะ สติต้องมาเลยนะคะ อย่าไปมัวแต่ร้องไห้ฟูมฟายเหมือนพี่นะ พี่นี่เข้าไปนี่คือร้องไห้อย่างเดียวเลยนะทุกคนนะ สิ่งที่นะสามารถนำเข้าไปได้คือเสื้อผ้าค่ะ อาจจะเป็นเสื้อผ้าที่เราใส่เข้าไปแบบนี้ก็ได้ค่ะ ชุดชั้นในนะคะสำหรับผู้หญิงเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าสำคัญมากๆเลยค่ะ สามารถนำเข้าไปได้นะคะ แล้วก็ เงินค่ะ เงินและของเครื่องใช้อย่างเช่น แป้งสบู่ยาสีฟันสามารถเอาเข้าไปได้ แต่ถ้าใคร ไม่ได้เอาเข้าไปข้างในนั้นเขามีขายค่ะ แล้วก็มีแจกสำหรับคนที่ว่าไม่มีเงินเลย อันนี้ของหลวงมีแจกนะคะ แต่สิ่งเหล่านี้ที่พี่บอกมาจะไม่ได้อยู่กับตัวเราเลยนะ เขาก็จะมีที่เก็บของเขานะคะ สิ่งของมีค่าไม่ควรเอาเข้าไปค่ะ ฝากญาติได้คือฝากเอาไว้เลยนะคะ แต่สำแต่สำหรับใครที่พลาดเอาเข้าไปแล้วนะ เขาก็จะมีที่เก็บไว้ให้นะคะ เขาก็จะทำเรื่องการเก็บไว้ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานนะ สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวพี่ไม่แน่ใจว่าสามารถเอายาเข้าไปได้ไหมแต่ช่วงตอนช่วงที่เขาจะซักประวัติเรา เราสามารถบอกเขาได้นะคะ ว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรนะคะ ถ้าคุณมีโรคประจำตัวนะรีบแจ้งเขาไว้เลยนะคะ อย่าเงียบนะคะ ทุกคนเพื่อผลประโยชน์ และเพื่อร่างกายของเรานะคะ เวลาเขาแบบว่าใช้เราทำงานอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้มีข้อไว้บอกเขาว่าเฮ้ยเราเป็นโรคนี้นะ ไม่สามารถทำอย่างนี้ได้นะปวดหลังอยู่แบบบล็อกหลังมานะ ไม่สามารถยกของหนักได้นะ เราสามารถบอกเขาได้ค่ะ ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปคือการเช็คตรวจเช็คร่างกายเขาจะถอดเสื้อผ้าเราหมดเลยค่ะทุกคนนะก็จะอายๆเขินๆกันนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ต้องอายค่ะมันเป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้องทำนะเขาก็จะตรวจสารเสพติดว่าเรามีซุกซ่อนเข้าไปไหมในตามช่องคลอดอย่างเงี้ยแต่ว่าสมัยก่อนจะเป็นการล้วงช่องคลอดเลยนะ แต่สมัยนี้คือไม่ใช่ค่ะ ก็จะเป็นการลุกนั่งลุกนั่งอย่างเงี้ยนะคะพอทำเสร็จนะคะ ก็จะไปอาบน้ำนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อเพื่อมาถ่ายรูปและซักประวัติค่ะ เราก็จะบอกเขาช่วงขั้นตอนซักประวัติเนี่ยที่พี่บอกไปคนที่เป็นโรคเป็นอะไรอย่างเงี้ยแจ้งเขาได้เลยนะคะ มีตำหนิอะไรตรงไหนตามร่างกายนะคะ พิมพ์ลายนิ้วมือค่ะถ่ายรูปค่ะ พอทำเสร็จนะคะ บางทีแบบว่าถ้าเราไปช่วงเย็นเงี้ยเขาก็จะมีข้าวให้เรากินนะ แต่ใครแต่ช่วงระยะเวลานั้นก็คือไม่มีใครอยากกินหรอกค่ะพี่พี่เองพี่ก็ไม่กินนะเขาก็จะพาเราเข้าห้องค่ะ เข้าไปในห้องนะคะ ก็จะได้เจอกับผู้ต้องขังคนอื่นนะคะ ก็เขาก็คือนักโทษใหม่เงี้ยก็จะมีอยู่แล้วค่ะแห่เข้ามาถามว่าน้องไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ช่วงนั้นน่ะก็ถ้าไม่อยากตอบก็ไม่ต้องตอบเขาค่ะอยู่ของเรานิ่งๆเฉยๆค่ะพอวันรุ่งขึ้นเขาจะมาซักประวัติเราเพิ่มค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมเลยคือสิบรายชื่อนะคะ ของญาติเรานะคะ คือจำให้แม่นไว้เลยนะ ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ เป็นพี่น้องในสายเลือดนะคะจำไว้นะทำให้มันครบทีเดียวเลยว่าสิบคนนี้จะจะมีสิทธิ์ที่จะมาเยี่ยมเรานะคะ ฝากเงินให้เรานะคะทำให้มันเสร็จขั้นตอนนี้ว่าถ้าคุณมาเพิ่มทีหลังแล้วนะ ขั้นตอนคือยุ่งยากมากๆเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือต้องทำใจนะคะ เข้าไปนะคะ ไม่ว่าคุณน่ะจะผมยาวขนาดไหนก็จะต้องโดนตัดผมนะ ทางเรือนจำกำแพงเพชรนี่คือตัดผมนะคะ จากผมสีอย่างนี้เขาก็จะย้อมดำนะ การตัดผมก็คือครั้งแรกคือฟรีค่ะ แต่การย้อมสีนี่คือต้องเสียตังค์นะคะสำหรับใครที่ ไม่มีเงินเลยนะคะ ก็ต้องทำเรื่องค่ะ ยื่นเรื่องไปขอกับเจ้าหน้าที่นะคะ ว่าเอ้ยเราไม่มีญาติไม่มีเงินอะไรเงี้ย การเข้าไปข้างในนะ ก็ขอให้มีสติเยอะๆค่ะ เลือกคบคนค่ะ เดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปเตือนภัยนะว่าคนแบบไหนควรคบคนแบบไหนไม่ ที่พี่ทำแล้วมีประโยชน์นะคะ ขอให้ทุกคนกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ